สองทรงผมเกล้าไปงานกับครูหมิงง่ายๆมาแล้วค่ะยากๆเราไม่ทำเพราะว่าเราทำไม่ได้นั่นเองค่ะ วันนี้จับสองทรงมารวมกันให้ดูนะคะ เพราะว่าสองทรงนี้มันเป็นทรงที่ไปงานกลางค่ำกลางคืนได้หรือว่าเธอจะไปเป็นแม่เจ้าบ่าว แม่เจ้าสาว เธอบอกช่างก็ได้เออทำตรงนี้ฉันที่ แต่ถ้าจะทำเองอะฝึกบ่อยๆ แก ถ้าแกไม่ฝึกแล้วมันก็จะทำไม่ได้สิเธอบอกฉันจะบอกเธอนะว่าแต่ละทรงเนี่ยฉันเนี่ยบางทีแก้ไปแก้มา7-8รอบนะ ฉันแค่ไม่ได้ลงให้ดูเพราะว่าแหมถ้าฉันจะลงแก้ไปแก้มาคลิปวิดีโอเนี้ยบางทีอัดไปอัดมาฉันเคยมานั่งดูคลิปตัวเองว้ายตายแล้วจะใช้เวลาอัดไปอยู่ครึ่งชั่วโมงในทรงเดียวก็มีบางครั้งทำออกมา ไม่สำเร็จก็ต้องลบคลิปกันไป เออ แต่ว่าฉันคิดว่าถ้าเราไม่ตัดสินใจที่จะฝึกทำอะเมื่อไหร่เราก็จะทำเป็นใช่ปะเพราะฉะนั้นเราก็ฝึกไปบ่อยๆเออเอาหาทรงที่มันรู้สึกว่าเออง่ายกับตัวเองอะอย่างทรงเนี้ยไปหาไอตัวที่เป็นผมปลอมที่เป็นยางยืดอันเนี้ยกันเหนียวได้หลายทรงเลยแหละจับจะกันไปปุ๊บจริงๆอะเป็นทรงตูดมดทรงเดียวก็ได้แล้วเออทรงเนี้ยเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็ให้มันดูแบบเหมือนเก่งขึ้นอะ advance ขึ้นมาเราก็จับซ้ายมาไอตรงผมช่องหน้าเนี่ยเออซ้ายกับขวาเนี่ยก็มัดมัดมัดเข้าไปเหน็บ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 พันพันเข้าไปโซะเซะโซะเซะเราฉีดสเปรย์ฉีดแว็กก็ได้เพื่อให้มันอยู่ทรงเนี่ยลองทำตามดูนะ ฝึกบ่อยๆเดี๋ยวได้เองเป็นกำลังใจให้ทุกคนจ้า